โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายวิชัยอัยราเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองอดีตที่ผ่านมาเคยได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับเลือกเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับเลือกเป็นเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเลือกเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารอีกสองสมัยติดต่อกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิชัยอัยราเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมีประสบการณ์ในการทำงานการเมืองท้องถิ่นมาโดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาการันตีได้ว่านายวิชัยอัยราเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีความพร้อมที่จะพัฒนาตำบลหนองกุงธนสารอย่างต่อเนื่องและดูแลทั้ง สิบหก หมู่บ้านอย่างเท่าเทียมและเสมอภาคไปด้วยกันฉะนั้นพี่น้องชาวตำบลหนองกุงธนสารไม่ต้องลังเลใจเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายวิชัยอัยราเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารของเราอย่าลืมวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้เข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนายวิชัยอัยราเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงธนสารของเรา